ใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ หยุดนิ่งอยู่ภายใน เป็นใจที่มีพลัง คือมีพลังความดี พลังความบริสุทธิ์ ที่จะขจัดมลทินทั้งหลายให้หมดสิ้นไป และสามารถขับเคลื่อน เข้าไปสู่ภายในจนเกิดปัญญา รู้แจ้งเห็นแจ้ง เป็นปัญญาความรอบรู้อันบริสุทธิ์ ที่ทำให้ตัวเราหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ไปสู่อายตนะนิพพาน การหมั่นฝึกฝนใจให้สงบหยุดนิ่งอยู่ภายใน จะทำให้เราเกิดปัญญาที่จะพิชิตปัญหา และมีความแตกฉานในศาสตร์ทั้งปวง เราจะเข้าใจทุกๆเรื่องทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้น และสามารถรู้ไปถึงต้นแหล่งที่มาของมัน อีกทั้งรู้วิธีการที่จะขจัดปัญหานั้น ให้หมดสิ้นไป ดังนั้นการเจริญภาวนา จึงเป็นหลักวิชาที่จะทำให้ชีวิตของเรา ประสบความสำเร็จ และมีความสุขสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในตะไคหกสูตรว่า อิทาหังภิกขเวเอกจังบุคลังปสามิสกการเรนะ อภิภูตังปริยาทินจิตตัง กายสัพเพทาปรมรณาอปายัง ทุกติงวินิปาตังนิรยังอุปันนัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราเห็นคนบางคนในโลกนี้ ถูกสักการะ ครอบงำย่ำยีจิตแล้ว เมื่อตายไปเพราะกายแตกทำลาย ต้องกระถึงอบายทุกติวินิบาตนรก ชีวิตของผู้ที่ตกไปในอบายภูมิ มักมีสาเหตุหลักมาจากความโลภโกรธหลง มีตัณหาความทะยานอยากคอยฉุดรั้งให้มนุษย์หลงไปทำบาปอกุศล โดยลืมนึกถึงความทุกข์เป็นอนันต์ ที่จะตามมาเป็นอุปสรรค ต่อการดำเนินชีวิตในสังสารวัฏ บางคนก็ทำบาปหนักถึงขั้นอนันตริยกรรม ดังเรื่องของพระเจ้าอชาตศัตรู ที่ทรงมีทิฏฐิวิบัติ เพราะหลงไปคบกับคนพาล ครั้นได้มาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิต จึงเปรียบเสมือนคนตามืดบอด ที่ได้รับการเยียวยาจากหมอดี สามารถ กลับมองเห็นโลกนี้ได้ อย่างชัดเจนอีกครั้ง เพราะฉะนั้น วันนี้เรามารับฟังเรื่องราวของท่านต่อกันเลยนะจ๊ะ เมื่อวานนี้หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่ พระเจ้าชาติศัตรู ทรงได้รับการเชื้อเชิญจากหมอชีวกะ ให้เสด็จไปฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งขณะนี้ พระองค์กำลังประทับอยู่ที่ชีวกรรมวัน พระเจ้าชาติศัตรู ทรงมีดำริตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าอยากจะไปฟังธรรม จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระทรงเชื่อมั่นว่า ไม่มีเจ้าลัทธิใดๆในโลกนี้ ที่สามารถ ทำให้พระองค์ทรงหายหวาดสะดุ้ง จากทุกข์ในมหานรกได้ ยกเว้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้นได้รับการเชื้อเชิญจากหมอชีวกะ จึงถือว่าเป็นหมอประจำพระองค์ จึงมีรับสั่งให้ตระเตรียมยานพาหนะ และก็เสด็จไปชีวกรรมภวัน ส่วนได้รับการปฏิสันถานจากพระพุทธองค์เป็นอย่างดี ครั้นพระเจ้าชาติศัตรู ได้ฟังพระดำรัสเชื้อเชิญแล้ว ก็เกิดความเบาพระทัย ทรงจำเริญเถรภิกษุสงฆ์นั่งนิ่งสงบเงียบ เหมือนห่วงน้ำใสที่นิ่งสงบ ถึงกับเปล่งอุทานขึ้นว่า ขอให้อุทัยภัททกุมารของเรา จะมีความสงบเรียบร้อยเหมือนภิกษุสงฆ์เหล่านี้ด้วยเถิด ที่พระองค์ทรงรำพึงเช่นนี้ พระทรงสังหรณ์ใจว่า เมื่อพระโอรสเติบโตขึ้น อาจจะทำปิตุฆาต เหมือนที่พระองค์ทรงทำไว้ก็ได้ ซึ่งความจริงก็เป็นไปตามลางสังหรณ์ของพระองค์ เพราะในราชวงศ์นี้ มีการทำปิตุฆาตติดต่อกันถึงห้าชั่วราชการ จนสุดท้ายชาวเมืองจึงลงมติว่า ราชตระกูลนี้ มีการทำปิตุฆาตกันมาตลอด นับเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดี จึงพร้อมใจกันล้มล้างราชบัลลังก์ จากนั้นจึงสถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาแทน พระเจ้าชาติศัตรู ได้ทรงสดับพระธรรมเทศนา ว่าด้วยสามัญญผลอันไพเราะจากพระตถาคตเจ้า ทำให้เข้าใจวิถีชีวิตสมณะมากขึ้น ทรงได้รู้จักเป้าหมายการบวชอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นวิถีชีวิต ที่แตกต่างจากคำสอนที่ได้มาจากพระเทวทัตอย่างสิ้นเชิง เพราะพระเทวทัต เป็นผู้มากไปด้วยความโลภ อิจฉาริษยา และอยากเด่นอยากดัง แต่ชีวิตสมณะหรือพระแท้นั้น มีแต่มุ่งทำพระนิพพานให้แจ้ง ไม่อยากเด่นอยากดัง แต่อยากหมดกิเลสอย่างเดียว ในเวลาจบการแสดงสามัญญผลสูตร ได้ทรงประกาศพระองค์เป็นอุบาสก และขอให้พระองค์ทรงอดโทษแล้ว จึงเสด็จกลับไปด้วยพระทัยที่อิ่มเอิบเบิกบาน ตั้งแต่นั้นมา ท้าวเธอก็ทรงถวายทาน รักษาศีล ทรงหมั่นฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงละความหวาดกลัวได้ ลมชาติชูชันหวั่นไหวก็หายไป กลับได้แต่ความสบายพระทัย สำเร็จพระอริยบททั้งสี่ด้วยความสุขสำราญ ถึงกระนั้น พระองค์ก็ทรงมีพุทธพยากรณ์ กับภิกษุสงฆ์เอาไว้ว่า หากพระเจ้าชาติศัตรู ไม่ได้ปลงพระชนพระบิดา พระองค์ประทับนั่งบนอาสนะเดียว จะได้ทรงบรรลุโสดาปัตติผลในบัดนี้ แต่เพราะทรงคบมิตรชั่ว อนันตริยกรรมยังขัดขวาง การบรรลุมรรคผลนิพพาน แม้จะเป็นเช่นนั้น พระเจ้าชาติศัตรูได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง กรรมหนักก็จะเป็นเบา ลงจะบังเกิดในโลหะกุมพีนรก ตกอยู่ในเบื้องต่ำสามหมื่นปี ถึงพื้นล่างแล้วผุดขึ้นเบื้องบนสามหมื่นปี ถึงพื้นเบื้องบนแล้วจึงจะพ้นได้ การได้รับลดหย่อนผ่อนโทษจากอเวจีมหานรก มาที่โลหะกุมพีนรกถือว่าเป็นโชคของพระองค์แล้ว ครั้นต่อมาวันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย พากันสนทนาในโรงธรรมสภาว่า อวโสทั้งหลาย พระเจ้าชาติศัตรู ทรงทำปิตุฆาตกรรมแล้ว ทรงสะดุ้งหวาดกลัวต่อภัย ไม่ได้ความสบายพระทัย เพราะอาศัยสิริราชสมบัติ ทรงเสวยแต่ความทุกข์ในทุกอริยบท วันนี้ท้าวเธอได้อาศัยพระตถาคตเจ้า จึงหายสะดุ้งหวาดกลัวได้ เพราะการสมาคมกับกัลยาณมิตร จึงได้เสวยความสุขในอิสริยสมบัติ พระบรมศาสดา เสด็จมาตรัสถามเรื่องที่สนทนากัน ครั้นสดับแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พระเจ้าชาติศัตรูก็ทำปิตุฆาตกรรมแล้วอยู่เป็นสุขสบาย เพราะอาศัยเราตถาคตแต่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ ในกาลก่อนเธอก็ทำปิตุฆาตกรรมมาแล้ว อยู่อย่างเป็นสุขสบายเพราะอาศัยเราเหมือนกัน จากนั้นทรงนำเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต มาตรัสเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาล พระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในเมืองพาราณสี มีพระโอรสทรงพระนามว่า พรหมทัตตกุมาร พระบริษัทถือกำเนิดเป็นบุตรของปุโรหิต มารดาบิดาได้ตั้งชื่อว่าสังกิจกุมาร พรหมทัตกุมารและสังกิจกุมาร เจริญเติบโตมาด้วยกันในราชนิเวศ จึงได้เป็นสหายรัก ครั้นอยู่ในวัยเรียน ก็ได้พากันไปเรียนศิลปะที่กรุงตักกศิลา เมื่อเรียนจบแล้ว จึงพากันกลับเมืองพาราณสี ต่อมาพระราชา ทรงพระราชทานตำแหน่งอุปราชให้พระโอรส ฝ่ายสังกิจกุมารก็ช่วยอุปราชบริหารราชกิจ ภายหลังนำมาท่านอุปราชได้ทอดพระเนตร เห็นอิสริยยศอันยิ่งใหญ่ของพระบิดา ผู้เสด็จประพาสในอุทยาน ก็มาเกิดความโลภในราชสมบัติขึ้นมา จึงดำริวางแผนว่า พระบิดาของเรามีพระชนมายุยาว ยังไม่มีริ้วรอยของความแก่ชราเลย ถ้าเราจะรออยู่จนพระบิดาสวรคต ถึงตอนนั้นแม้ตัวเราก็คงจะชราภาพลงมากแล้ว ราชสมบัติที่ได้ในเวลาแก่จะมีประโยชน์อะไร เราจะปลงพระชนม์พระบิดาเสีย และยึดเอาราชสมบัติ วันแล้วก็บอกเนื้อความนี้ให้พระโพธิสัตว์ทราบ พระโพธิสัตว์ทูลห้ามว่าสหาย ธรรมดาว่าปิตุฆาตกรรมเป็นกรรมหนัก เป็นทางลงสู่มหานรก ขอพระองค์จะได้ทรงทำอนันตริยกรรมเลย ท่านอุปราชรับฟังแล้ว ก็ยังไม่ละความพยายาม แต่ถูกพระโพธิสัตว์ทูลทัดทานไปถึงสามครั้ง ก็รู้ว่าคงไม่ได้รับความร่วมมือเป็นแน่ จึงเปลี่ยนไปปรึกษากับพวกคนรับใช้ใกล้ชิด พวกคนรับใช้แทนที่จะทูลคัดค้าน กลับสนับสนุนความคิดไม่ดีของอุปราช อุปราชจึงคอยมองหาอุบาย ที่จะลอบปลงพระชนม์พระราชา ฝ่ายพระโพธิสัตว์ทราบถึงพฤติกรรมนั้น หรือว่าท่านอุปราชเป็นคนพาล จึงไม่อยากคบหาสมาคมกับพระอุปราชอีกต่อไป คืนวันหนึ่ง ท่านได้แอบหนีออกจากพระนคร โดยไม่ได้อำลาบิดามารดา และไม่ได้บอกให้ใครรู้การไปของท่านเลย มุ่งหน้ากับป่าหิมพานต์ บวชเป็นฤาษี ตั้งใจบำเพ็ญเพียรอยู่ไม่นาน ก็สามารถทำฌานอภิญญาให้บังเกิดขึ้น แต่มีชีวิตอยู่อย่างผาสุก ในการเจริญเมตตาพรหมวิหาร ในขณะเดียวกัน ทางฝ่ายพระราชกุมาร ก็คนสนิทลอบปลงพระชนม์พระบิดา และก็เสวยอิสริยยศสมปรารถนา แต่ปัญหาจะติดตามพระองค์ให้ประสบความทุกข์มหันต์นั้น พระโพธิสัตว์ จะช่วยแก้ไขคลายความกังวลจากหนักเป็นเบาได้ อย่างไรบ้าง การไปติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ติดสร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายได้เร็วพลัน จงทุกท่านเถิด